ครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่สนาม สนามกีฬาว่องประชานุกูลครับ เป็นเกมการแข่งขันปุ๋ยรุ่งอรุณลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบ แล้วไปได้ไหม ให้คืนหลังมาก่อนครับทางฝั่งของอัสสัมชัญ ลากเปลี่ยนมาทางด้านขวาให้ที่อนุชา อนุชาวางยาวขึ้นไปด้านหน้ายังไม่ผ่าน เก็บได้หน้าปากประตูแล้วลูกนี้โยกหนีมาเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้ติดบล็อกอีกครับโอ้โห บอลเล่นเองด้วยแต่ให้อีกทีนึงยังได้ที่อนุชาโอ้โหแต่ก็ยังมาติดคนเดิมว่าณัฐพลครับ แล้วสวนกลับของกาญจนบุรีซิตี้ครับทางซ้ายขึ้นมาแล้ว พีระดลพีระดลลากเข้ามาพีระดลโยกหนีแล้วโอ้โหยังแม่นครับ แต่มุมทั้งฝั่งซ้ายชูมือให้สัญญาณเพื่อน เปิดเข้ามาลูกนี้โขกสกัดได้ก่อนแถวสองเก็บได้แล้วยิงสวนกลับเข้ามาก็ยังติดบล็อกครับ ชูมือให้สัญญาณแล้วเปิดเข้ามาลูกนี้แล้วขึ้นไม่ถึงหลุดมาแล้วยิงโอ้โหเข้าหน้าต่าง เปิดยาวนะครับธนทรมงดักได้ของอัสสัมชัญ บอลตรงกลางสนามอ้าวแล้วจับลูกนี้ยาวเกินไปเอาแล้วเสียบอลให้กาญจนบุรีซิตี้โยกหนีก่อน ให้ออกมาทางซ้ายมีเติมขึ้นมาครับนิติธรรมนิติธรรมลากนิติธรรมกระชากไปนิติธรรมแล้วโดนลุมสอง บอลสุดท้ายเพื่อนตอนนี้ก็อยู่ที่ผู้ตัดสินแล้วครับ เปิดเข้ามาลูกนี้เอาแล้วออกมาไม่เจอบอลด้วยกันเนี่ยโอ้โหแล้ว โอ้เรียบร้อยเลยครับ โอ้โห ขึ้นนำไปแล้วมาได้ประตูตอนช่วงท้ายเกมพอดีเลยครับ ประตูต่อศูนย์ครับกาญจนบุรีซิตี้ขึ้นนำแล้ว แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันเลยครับ ในช่วงครึ่งเวลาแรกจบไปเนี่ยเป็น กาญจนบุรีซิตี้ครับ ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ให้สัญญาณเริ่มเล่นแล้วครับ สี่สิบห้านาทีในครึ่งหลังครับ แล้ว จังหวะนี้หลุดมาได้ก่อนเฮโดได้ยิงแล้วโอ้ ไม่ตรงอีกครับ มองหาทางขวามีเติมแล้วโอ้มีพื้นที่เลยครับปริพันธ์องศา ปริพันธ์ ปริพันธ์ได้เปิดเข้ามาลูกนี้ก็ลึกหลุดออกหลัง ปริพันธ์ แล้วอู่วางยาวข้างหน้ามีพีระดลอยู่แล้วไม่ล้ำหน้าครับลูกนี้พีระดล โอ้โห ยังเก็บได้แล้วยังไง ก็โดนแย่งคนเล่น มองข้างในแล้วเปิดเข้ามาของกิติพงศ์ได้โหม่งแล้วหลุดออกนอกกรอบไปครับต่ำชันแล้ว องศาให้ลูกนี้แล้วไม่ยิงตั้งแต่จังหวะแรกแล้วให้มาจังหวะนี้ยิงโอ้ยยังปัดได้อีกครับใกล้ๆแล้วแทงลูกนี้สวยเหลือเกินครับมีพื้นที่มีเวลาแล้วเปิดหักเข้ามาแล้วเอ้าโอ้โห หลุดออก หน้าปากประตูไปครับ โยกออกมาทางขวา ชลชาติ ชลชาติให้เข้าไปตรงกลางแล้วปริพันธ์พาหนีแล้วยิงไกลลูกนี้ติดบล็อกแล้วยิงซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็ข้ามคานครับ ใครจะเป็นคนเล่นครับ วิ่งเข้ามาเป็นทิติพันธ์ได้ปั่นกลางเลยครับแล้วพลิกหนีมาได้ด้วย แทงออกขวาครับอิมรอนทางขวาเติมขึ้นมาอรรถพลได้เปิดลูกนี้บอล เลยมาหมดครับ ตามมาเล่นก่อนครับ แล้วเปิดเข้าไปใหม่ลูกนี้แล้วโอ้โหจะ หวนลูกนี้ไม่โดน โอ้โหแล้วให้กันไม่ดีครับโดนตัดมาแล้วบอลสวนของกาญจนบุรีซิตี้ เอาให้ลูกนี้แล้วหลุดมาเลยครับ ได้แปดในนั้นก็เรียบร้อยครับจังหวะสวนกลับครับ สองประตูต่อศูนย์ครับ กาญจนบุรีซิตี้ครับ ทิ้ง อัสสัมชัญ ไปอีกหนึ่งสกอร์แล้วครับสองประตูต่อศูนย์ครับ ฟรีคิกจังหวะนี้จะได้เปิดเข้าไปลุ้นครับ อรรถพลเปิดเข้ามาแล้วลูกนี้โมสกัดได้ก่อนครับสัญชา อืมแล้วเคลียร์วันนี้จะได้ลุ้นอะไรหรือเปล่าครับอัสสัมชัญยูไนเต็ด เจติพัฒน์วงยี่ครับจะเป็นคนเล่น เปิดเข้ามาลูกนี้แล้วโอ้โหก็ผ่านหน้าปากประตูไปหมดเลย แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ โอ้เป็นทางด้านของ กาญจนบุรีซิตี้ครับ บุกมาเอาชนะ อัสสัมชัญยูไนเต็ด ได้ที่บ้านเลยครับสองประตูต่อศูนย์